ก็เหมือนเมืองท่องเที่ยว เมืองอื่นๆนะครับพัทยาสมุยหัวหินเชียงใหม่นะครับ
ครับ
แต่ว่าของเราเนี่ยหนักกว่าชาวบ้านเขานิดนึงตรงที่ว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรามีผู้ติดเชื้อเป็นอันดับ2ของประเทศ
ครับ
นะครับจังหวัดอื่นเขาไม่มีเหมือนเรามีติดเชื้ออยู่บ้างแต่ไม่ติดอันดับ มากมายของเราติดอันดับ2เพราะฉะนั้นความหวาดระแวงหรือความกลัวของ ทั้งคนภูเก็ตทั้งคน ที่ต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวทั้งหลายเนี่ยก็เกิดความกลัวขึ้นเพราะฉะนั้นทำให้จังหวัดภูเก็ตเนี่ยเวลาตอนนี้โควิดหายไปก็
ครับ
เกือบ120 วันแล้วนะครับแต่ว่า สภาพปัญหาเนี่ยมันก็ยังไม่มี นักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างจริงจังหรือล้นหลามอย่างที่เคยเป็น
ครับ
มันทำให้ทั้งนักธุรกิจทั้ง บุคคลทำงานทั้งธุรกิจต่างๆเนี่ยชะงักงานไปหมดเพราะว่าเราพึ่งพาท่องเที่ยว จังหวัดภูเก็ตเนี่ยพึ่งพาท่องเที่ยว
ครับ
90% มากกว่าจังหวัดอื่นทั้งหมดนะครับเพราะจังหวัดอื่นยังมีเกษตรกรรมในอุตสาหกรรมช่วยอยู่แต่ของเราเนี่ยท่องเที่ยว 90% เพราะฉะนั้นพอไอ้ 90% นั่นหายไปเหลือแค่ 15% เนี่ย
ครับ
ปัญหามันก็เกิดทันทีครับ
ครับคราวนี้เนี่ยเรามีการพยุงเอาไว้อย่างไรครับเพราะว่าธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับมีทั้งการค้าการขายนะครับแล้วก็ด้านของภาคแรงงานด้วยนะครับในส่วนของเอกชนเองเนี่ยเราร่วมมือร่วมใจช่วยกันยังไงไว้ก่อนครับ
คือเราแบบพยุงได้ระดับหนึ่งอะครับเหมือนกับว่าวันนี้แบงค์ทั้งหลายเนี่ยก็
ครับ
แต่ละแบงค์ในนโยบายไม่เหมือนกันนะครับก็ยังมีพักต้นพักดอก3 เดือน6 เดือนแล้วแต่นะครับแต่วันนี้31 ตุลาที่ผ่านมาเนี่ย มันครบกำหนดหมดเกือบทุกแบงค์แล้วครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการพยุงทั้ง ต่างๆเนี่ยในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็จะมีปัญหาค่อนข้างเยอะว่า รถ รับจ้างซึ่งเป็นรถตู้นะครับ
ครับ
รถแท็กซี่รถอะไรต่างๆเหล่านี้ ต้องถูกขนกลับไปเพราะว่าไม่มีเงินผ่อน ก็จะทำให้ธุรกิจมันชะงักงันขึ้นมาอีกหลายเรื่องนะครับ
ครับ ก็คือเครื่องไม้เครื่องมือในการทำมาหากินนะครับของธุรกิจการให้บริการนะครับอันนี้ก็ได้รับผลกระทบด้วยเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั้นทางด้านของสถาบันการเงินเองนะครับได้มีการที่จะผ่อนปรนเรื่องของการพักชำระหนี้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นชำระต้นหรือว่าชำระดอกก็ตามนะครับแต่เมื่อถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยความจริงนี่ก็ผ่านพ้นกันมาหลายเดือนแล้วพอถึงเวลาจบปุ๊บเนี่ยก็หมายถึงว่าผู้ประกอบการหรือว่าทางด้านของแรงงานที่มีรถต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่อยู่ในไฟแนนซ์เองนะครับหรือว่าเป็นสินเชื่อของทางสถาบันทางการเงินเนี่ยก็ต้องเริ่มชำระแล้วทั้งที่ความเป็นจริงเนี่ยการทำมาหากินนั้นยังไม่คล่องตัวเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
อย่าเรียกว่าไม่คล่องตัวเลยครับไม่มีเลยครับ
อ๋อครับ
ที่ต้องยอมรับนิดหนึ่งว่าคนไทยนักท่องเที่ยวคนไทยที่มาเนี่ย
ครับ
ต้องยอมรับว่านักท่องเที่ยวคนไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้รู้จักเที่ยว ภูเก็ตเนี่ย ตอนนี้ทุกอย่างมันถูกหมดเพราะฉะนั้นเวลาเขาลงสนามบินปุ๊บเนี่ยเขาเช่ารถเลยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องรถตู้เรื่องแท็กซี่ต่างๆเนี่ยที่จะได้เงินจากคนไทยเนี่ยน้อยมาก
ครับ
เพราะฉะนั้น รถตู้เรามีตั้ง 5,000 5,500 หรือ 6,500 คันนะ ซึ่งมากมายเลยเพราะฉะนั้นมันหยุดไปเลย 6,000 คันนะ
ครับ
อีก500เนี่ยอาจจะวิ่งรับส่งพนักงานรับส่งแบงค์หรือทำโน่นทำนี่บ้างนะครับทำส่งนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยรายได้มันจะไม่เท่าเดิมแล้วครับ
ครับ อืมครับ
ปัญหาก็อยู่ที่นอนแบงก์ครับพวกที่ไม่ใช่ธนาคารพวกบริษัทไฟแนนซ์ทั้งหลายเนี่ยซึ่งเขาก็มีข้อจำกัดในการปล่อยสินเชื่อแต่เขาก็ ไม่สามารถที่จะปล่อยหรือว่างดต้นงดดอกได้เหมือนแบงก์ใหญ่ๆซึ่งมีเงินทุน support อยู่เยอะ
ครับ นี่คือหนึ่งปัญหา
ครับก็เลยเกิด